ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ นะพี่น้อง วันนี้ได้มาอำเภอชุมแพนะครับ ฝนมืดตื้ออยู่พี่น้อง ฝนมืดตื้อมาแล้วนะครับ วันนี้ Winya ถ่ายคลิปวันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้ 12 ว่ะ ใช่ไหม 12 13 12 12 นะครับ วันนี้ 12 กันยายนเนาะ Winya ได้มาเห็นตรงที่ชุมแพ ถนนหมายเลข 12 จากอำเภอชุมแพออกมุ่งหน้าไปทางอำเภอคอนสาร แล้วจากคอนสารเข้ามาตัวอำเภอชุมแพ มีทำถนนนะครับ กระจัดกระจายหมดเลย ลูกดินลูกรังอะไรเยอะแยะหมดเลย ก็เลยว่ามันมองดูแล้วค่อนข้างจะอันตรายกับ FC ที่ใช้รถใช้ถนนเนาะ Winya จะพา FC ไปดูว่าถนนช่วงไหนบ้างที่เขาทำนะครับ ช่วงก่อนจะเข้าอำเภอชุมแพ ถ้าท่านเดินทางมาจากอำเภอคอนสารจะเข้าชุมแพ เริ่มจุดตั้งแต่โรงเรียนกุดเข้ห้วยบงนะครับ วิทยานุกูลนี่แหละนะครับ Winya เริ่มจากคลิปจากนั้นนะครับนะ ก็จะพา FC ไปดูนะว่าถนนตรงไหนที่เขาทำบ้างเนาะ ไปดูครับ เห็นไหม FC คงจะเห็นนะครับว่ากองหินกองทรายเต็มหมดเลยนะครับ เห็นไหม อยู่ข้างๆ ถนนนั่นแหละ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ ก็โปรดสังเกตดูนะครับ ก็เลยว่าช่วงนี้มันมีการก่อสร้าง ตอนนี้ Winya วิ่งอยู่ถนนเขาเรียก ถ้าถนนตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเขาเรียกว่าคู่ขนานนะครับ ถนนคู่ขนานนะครับ ตัวเมืองชุมแพนะครับ เลนในก็คือเลนปกติวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ส่วนเลนนี้ยังไม่สำเร็จดีนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ยังมีกองทรายกองกองอยู่ข้างๆ ถนนเห็นไหม คือเริ่มจะเทฟุตบาทหรือว่าจะติดกระเบื้องก็ยังไม่แน่ใจนะครับ Winya จะเกาะติดให้ FC ดูว่า ถ้าเกิด FC เดินทางมาจากอำเภอคอนสารมุ่งหน้าเข้าอำเภอชุมแพนั้น ให้ FC ระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามีการขยายถนนนั่นเองนะครับเนาะ ทั้งขาออกจากเมืองอำเภอชุมแพ ทั้งขาเข้าอำเภอชุมแพ มีการขยายถนนทั้งสองด้านเลยนะครับ Winya ก็จะพา FC ไปตามติดดูว่า ฝั่งขาเข้าอำเภอชุมแพกับขาออก ซ่อมแบบไหน ขยายถนนแบบไหนนะครับ เขาทำอะไรกันอยู่ เราเดินทางถ้าเราได้มีโอกาสได้มาใช้ถนนเส้นนี้ ก็ควรจะระมัดระวังจุดไหนบ้าง ตรงไหนบ้างนะครับ Winya จะพาไปดูนะครับ นี่เห็นไหม คือถนนเข้าถนนออกช่วงเนี้ย ก็ขอให้ FC ระมัดระวังนะ อย่าง Winya ขับรถมาคู่ขนานใช่ไหม มาเข้าปุ๊บกับถนนสายเส้นหลัก มันก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์เขาวิ่งมาอย่างเร็วนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้ Winya ก็เข้ามาวิ่งอยู่ถนนเลนหลักแล้วนะ สายโน้นสายหลักเห็นไหมฮะ มีรถใหญ่ๆ เลี้ยวเห็นไหม รถที่มาเร็วๆ นะครับ อย่างเร็ว เกิดรถพ่วงใหญ่ๆ อย่างนั้นเขาวิ่ง เขากลับรถอย่างเงี้ย FC ลองคิดดูว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะครับเนาะ ยังไงก่อนจะเข้าเมืองชุมแพนะครับ ถ้าเกิดเดินทางมาจากทาง เขาเรียกว่าอำเภอคอนสารชัยภูมิอ่ะ จะเข้าตัวชุมแพเนี่ย มันมีที่กลับรถนะครับ และถนนกำลังขยายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้ FC นั้นระมัดระวังนะครับเนาะ ก็ขอฝากถึง FC ใช้ความเร็วก็ประมาณหน่อยนะครับ กลางวันนี่ไม่เท่าไหร่มองเห็นชัด แต่กลางคืนนะครับ เรามาไม่มอง วิสัยทัศน์ในการมองไกลๆ มันไม่ถนัดถูกไหมครับ มันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะ แล้วที่ก่อสร้างมันก็เยอะอยู่นะครับ เอา เดี๋ยว Winya จะพา FC กลับไปดูถนนด้านออกจากตัวเมืองชุมแพนะครับ ไปหันหน้าไปทางอำเภอคอนสารนั่นเองนะครับ จะพา FC ไปดูว่าจุดหลักๆ ตรงนั้นเขาทำอะไรบ้างนะครับ มีการขยายถนน ยกระดับถนนขึ้นนะครับเนาะ ขาเข้าเนี่ยก็มีบางจุดที่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังซ่อมอยู่ ยังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามฝั่งที่ขาออกจากอำเภอชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพอยู่ด้านโน้นนะครับ ไปยังไม่ถึงนะ อย่ากลับรถตรงนี้เลยนะครับ กลับรถตรง เขาเรียกอะไรอะครับ ตรงเนี้ย โรงเรียนอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ยังมองไม่ชัดนะ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ อย่ากลับรถตรงเขตศึกษาประถมนะครับ เขต 4 ใช่ไหม ครับผม เขต 5 เขต 5 ครับ อ่ะ ตรงนั้นแหละ อย่ากลับรถ ตอนเนี้ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอคอนสารนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินั่นแหละ คือออกจากตัวอำเภอชุมแพออกมาแล้วนะครับ ออกมาเพื่อจะพา FC ไปดูถนนจุดนั้น ตรงที่เขาทำ ตรงที่เขาขยายถนนนั่นเอง Winya ว่ามันค่อนข้างจะล่อแหลมกับเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ พี่น้องสังเกตตรงป้ายนะครับ ลดความเร็ว ถูกไหมครับ นี่เห็นไหม เขาก็มีสัญลักษณ์ให้เราดูอยู่นะครับ ถ้า FC มาเร็วๆ ก็ ถ้ากลางวันไม่เท่าไหร่คงพอมองเห็น ถ้ากลางคืนค่อนข้างจะยากนะฮะ งานก่อสร้างทางข้างหน้าครับ เห็นไหมนะครับ เริ่มน่าจะยังโกบอนนั่นแหละครับ โกบอน โกบอนนั่นแหละนะครับ น่าจะจุดนั้นแหละเริ่มแล้วนี่เห็นไหม เริ่มมีป้ายแดงๆ รถเริ่มจะติดหน่อยๆ แล้วล่ะนะ ตรงนั้นเลยนะครับ ถนนสายหลักเนี่ยคงไม่ได้ทำหรอกมองดูนะครับ น่าจะเป็นถนนคู่ขนานนั่นแหละ ที่เขาทำขยายออกไปนะครับ เนี่ยโกบอลอะไรเนี่ยนะครับโกบอลนี่แหละนะครับ ตรงเนี้ยแหละเริ่มเลย เห็นไหม FC นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรถเริ่ม ถ้ารถวิ่งมาจากคู่ขนานก็เริ่มติดทันทีเลย แต่ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ มองไปมืดตื้อๆเลยนะเห็นไหมฝนตกนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับเริ่มตรงนี้แหละถนนเห็นไหมเห็นไหมครับ ขยายนะครับ ขยายเลยนะขออภัยนะอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ นี่ ท่อวางเกะละกะอยู่เลยนะครับ เพราะเขาจะขยายถนนให้กว้างขึ้นนะครับ เพื่อรองรับรถที่จะมากขึ้นทุกวัน ถูกไหมครับพี่น้อง เพราะตัวอำเภอชุมแพนั้นเจริญก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าพี่น้องเคยมาก็จะรู้นะครับว่าเมืองชุมแพนั้นเจริญก้าวกระโดดเลยทีเดียว งานขยายถนนก็น่าจะเป็นงานที่ต้องทำเพราะว่าความเจริญเข้ามานะครับ รถก็จะเยอะขึ้นถูกไหมครับ เพื่อนๆนะครับอ่ะนี่เห็นไหมครับ ดูนะเพื่อนเห็นไหมรถจอดร้านค้าด้านในก็อาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับ เพราะว่าการขยายถนนนั้นที่จอดรถไม่มีนะครับ มันก็ต้องจอดลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าขับรถมาเร็วๆ เรามากัน3-4เลนมาเจอตรงเนี้ย ตรงที่เขาขยายถนนขุดถนนเนี่ย รถใหญ่ก็จะทำงานถูกไหมครับ รถใหญ่ทำงานแล้วทีนี้ มันก็จะมากินเลนถนนแบบเนี้ยเห็นไหมอย่างรถบดคันหน้าเราเนี่ย มันมากินเลนนี้ถูกไหมฮะเลนโน้นสำหรับรถวิ่งมา4เลน ก็มาปุ๊บวิ่งเป็นเลนเดียวเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเกิดอันตรายได้ถูกไหมครับ ขอฝากถึง FC มากๆนะครับ ใช้รถใช้ถนนหมายเลข 12 นะครับ ช่วงอำเภอชุมแพมุ่งหน้าไปอำเภอคอนสาร ก็ให้ระมัดระวังนะครับ มีรถใหญ่รถหนัก เครื่องมือหนักเครื่องมือกลหนักทำงานอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ มีท่อระบายน้ำวางละเกะละกะ ก็เขาทำงานเขาก็ต้องวางแผนนะครับเนี่ยเห็นไหมเอาแมคโครมาขุดเห็นไหมครับ งานจราจรนั้นมันก็จะยื่นออกมาถนนเส้นหลักเรานะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเนาะฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถใช้ถนนหมายเลข 12 ระหว่างอำเภอชุมแพมุ่งหน้าไปทางอำเภอคอนสารนะครับให้ระมัดระวังนะครับ ฝากถึง FC ทุกท่าน เป็นห่วงกันจริง ๆ นะครับ ความอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันทรัพย์สินเราเสียหายเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโชคไม่ดีอาจจะบาดเจ็บสาหัสได้นะครับเนาะ Winya ก็เลยอยากจะให้ FC เห็นถนนหนทางที่เขาทำอยู่เนี่ย มันล่อแหลมมากที่จะเกิดอันตรายถูกไหมครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้เห็นความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายนั่นเองนะครับเนาะ เห็นไหม ทุกอย่างที่เขาขุดออกเนี่ย เพราะว่าเขาจะวางท่อใหม่ ขยายถนนใหม่ ขยายออกไปถึงเขต เห็นไหมครับ เขตเสาไฟนู้นเลยนะ เห็นไหมนะครับ เห็นไหม ยาวเลยนะครับ ตรงหน้าโกบอนนั่นเองนะครับ เริ่มจากโกบอนเลยนะครับ ถ้าขับรถออกมาจากอำเภอชุมแพนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอคอนสาร พอจะถึงโกบอน โคบอนไหนๆ โกบอนนี่แหละ ให้ระมัดระวังเลยนะครับ ตรงนั้นเลย เริ่มมีการขยายถนนทันทีนะครับ รถการทำงานของหน่วยงานที่มาทำก็เริ่มลงมือทำนะครับ ส่วนบุกเบิกก็บุกเบิกไป ส่วนเอาดินลงก็เอาลงไปนะครับเนาะ หน้าที่ของระบบของงานเขาก็จะวางไว้นะครับ และทีนี้ Winya เห็นว่ามันน่ากลัวที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะบางทีเราขับรถกลางคืนมาใช่ไหมฮะ เราอาจจะไม่เห็นถูกไหมฮะ ไม่เห็นงานที่ก่อสร้างอยู่นะครับ อาจจะมองไม่ชัดอย่างเงี้ยนะครับ กลางวันนี่ก็พอได้อยู่นะครับ กลางคืนนี่อันตรายมากนะครับเนาะ Winya ก็ขอฝากถึง FC ทุกท่านนั่นแหละ ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ เนี่ย ขับรถย้อนศรมาก็มีแบบนี้นะ เห็นไหม มันอันตรายเนาะ ก็ฝากถึง FC ที่ชม Winya อยู่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ขับรถย้อนศรบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม แมคโครจอดอึ้งตึงอยู่เห็นไหม เผื่อว่าเขาต้องมาทำงานอะไรอยู่จุดนี้ เขาเริ่มทำงานจุดนี้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหม ก็อยากให้ FC ถ้าได้ชมคลิป Winya ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ เดินทางมาเส้นนี้นะครับ เป็นห่วงกันนะครับ พี่น้องเนี่ย มีรถจอด ปกติถ้าเกิดถนนยังไม่ขุดเนี่ย รถเขาจะ ที่เขามาซื้อของเนี่ย เขาจะจอดเข้าหน้าร้านได้เลยถูกไหมครับ จะจอดนอกถนนไม่ได้ พอมาถึงตรงเนี้ย เขาก็เริ่มมาจอดนอกถนนนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จอดในได้ เพราะว่าเขาขุดถนนใหม่เนาะครับ รถที่ใช้ถนนหมายเลข 12 เนี่ย ผมว่าใช้เยอะนะ เพราะว่าถนนเส้นเนี้ยมันเป็นถนนสายหลักก็ว่าได้ วิ่งตั้งแต่ทิศตะวันออกของประเทศไทย ไปถึงทิศตะวันตกของประเทศไทยได้เลย จาก สปป. ลาวไปถึงพม่าได้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ครับ Winya ก็เป็นห่วงนะครับ FC ทุกท่านนั่นแหละนะครับ เพราะว่าการใช้รถใช้ถนนนั้น มันล่อแหลมเนาะ ทรัพย์สินที่เราได้มามันก็ไม่ได้มาง่ายเนาะ อย่างรถเนี่ยคันหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับ ถ้าเป็นอะไรมามันก็เสียหายนะครับ ก็อยากจะให้ FC นั้นระมัดระวังเนาะครับเนาะ ครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากหรอก อยากจะให้ FC เห็นถนนที่มันจะเกิดอันตรายได้นะครับ อำเภอชุมแพไปอำเภอคอนสารนั่นเองนะครับ ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์กับพี่น้องกับ FC ที่ติดตาม มันได้ความรู้ FC ได้เห็นได้รู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Winya นะครับ ค่า FC มาใหม่ที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือน เผื่อมีคลิปใหม่ๆ มันจะดีดปึ้งขึ้นมาให้เราชมได้นะครับ อย่าลืมแถวนี้มันมีเขียง อ้าว โอ้ โอ้ เขียงงามๆ ทั้งนั้นเลยเด้อ อย่าลืมซื้อเขียงไปทำกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เขียงอยู่บ้านมันเก่ามันผุก็เปลี่ยนใหม่นะครับเด้อ มีหยังข้างหน้าเดี๋ยวไปเบิ่งนำ โครงการคงจะขยายยาวแล้วนะเนี่ย เขาตัดต้นไม้กันหมดแล้วนี่นะครับ คงจะทำระยะยาวไปเลยแหละนะครับ เดี๋ยว Winya ไปดูที่มันอะไรข้างหน้าเราเนี่ย มัม มัมติ มัมปริญญา โอ้ มัม มัม พี่น้อง มัมเด้อครับเด้อ ดูมัม มัม มีมัม มีอะไรด้วยเนาะ นี่แหละเห็นไหม ของขายจากเมืองชุมแพ ปกติจะเห็นอยู่โน่นบ้านไผ่เมืองพล มัม ตัวนี้เขาก็เริ่มมาทำที่อำเภอชุมแพนะครับ ที่มุ่งหน้าออกไปอำเภอคอนสารนั่นเองนะครับนะ ครับ Winya ก็อยากจะให้ FC เห็นบรรยากาศนะครับ ถ้ามาชุมแพมีหม่ำแล้วเด้อ คันซ่าหลายก็หม่ำโลดครับ แล่นเร็วๆ โลดนะ ครับผม ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับ ว่า Winya จะพา FC ไปเที่ยวไหน ไปชมถนนที่ไหน ไปดูน้ำที่ไหนอย่างไร น้ำมากน้ำน้อยยังไง Winya ก็จะไปเกาะติดให้ FC ดู ถนนตรงไหนที่เขาทำ ที่เขาขยาย ที่มันจะเกิดค่อนข้างจะเกิดอันตราย Winya ก็จะไปเกาะติดให้ FC ดูนะครับ คลิปนี้ Winya ไม่มีอะไรมาก ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ